สองปีต่อมาที่ป่ากลางดงใหญ่ ได้มีกลุ่มผู้คนพร้อมรถไถเครื่องยนต์หนักหลายคัน กำลังเกรดไถก่อสร้าง ทำเส้นทางจากบ้านห้วยหนองสัง มุ่งหน้าสู่ป่าส่วนลึกของดงใหญ่ เพื่อใช้เป็นเส้นทางขนส่งไม้สุง จากการได้รับสัมปทานตัดไม้ของบริษัทป่าไม้สยาม จึงทำให้ บริเวณรอบๆหมู่บ้านห้วยหนองสังนั้น กลายเป็นแคมป์ที่พักของคนงานตัดไม้ไปโดยปริยาย เพราะมีลำห้วยไหลผ่าน สะดวกแก่การใช้อุปโภคบริโภคนั่นเอง ทางแคมป์พักคนงาน ก็ยังมีร้านค้าขายของใช้จำเป็น ไว้ให้คนงานมาซื้อและลงบัญชีไว้ได้ตามสะดวกอีกด้วย ทำให้บ้านห้วยหนองสังนั้นดูครึกครื้นขึ้นมาทันที เพียงช่วงเวลาแค่ไม่กี่เดือน ผู้ชายในหมู่บ้านหลายคน ก็ได้ไปทำงานกับปางไม้แห่งนั้นด้วย ซึ่งเฒ่าแก่ใหญ่ที่อยู่ในตัวอำเภอ ได้จ้างตาเพิ่ม ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยหนองสัง มาเป็นคนคุมงานทำเส้นทางเข้าสู่ดง เพราะคุ้นเคยกับเส้นทางเป็นอย่างดี กลุ่มคนงานทำงานได้อย่างว่องไว เพราะมีรถไถขนาดใหญ่ คอยเกรดคอยลากต้นไม้ที่ขวางเส้นทาง คนงานบางส่วนก็คอยใช้เลื่อยยนต์ตัด โค่นต้นไม้บางตอนที่กีดขวาง เพียงเวลาไม่ถึงสองอาทิตย์เส้นทางขนาดเล็กพอรถสิบล้อวิ่งได้ ก็พร้อมที่จะใช้งานทันที กลุ่มคนงานตัดไม้ผู้ชาย จึงจำเป็นย้ายเข้าไปนอนในกลางป่า โดยการทำแคมป์พักแบบง่ายๆชั่วคราวกันไปก่อน ส่วนแคมป์พักคนงานด้านนอกที่บ้านห้วยหนองสังนั้น จะเป็นที่อยู่ของคนขับรถ และลูกเมียของคนงาน ที่ติดตามมาด้วยอาศัยพักนอนกัน ตาเพิ่มเมื่อเสร็จสิ้นหน้าที่คุมคนงานแล้ว ก็มาคอยดูแลในส่วนแคมป์ที่พักของบ้านห้วยหนองสังต่อไป ในคืนแรกในกลางดงลึก คนงานสิบกว่าคนพากันกินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่จะเริ่มลงมือตัดไม้กัน อย่าพากันดื่มดึกนะครับทุกคน พรุ่งนี้เราต้องลุยงานหนักกัน นายชาติหัวหน้าคนงานตัดไม้เอ่ยบอกทุกคน ก่อนที่จะขอตัวไปนอนพักผ่อน ไม่นานมากนัก หลังจากนายชาติไปนอนแล้ว คนงานทั้งหมดจึงพากันแยกย้ายเข้าไปหลับนอนในที่พักของตนทันที กลางดึกดื่นนั้นนายชาติตื่นขึ้นมาทำธุระส่วนตัว เมื่อเสร็จกิจแล้วขณะกำลังเดินกลับไปที่พักอยู่นั้น เผอิญสายตาดันเหลือบมองไปเห็นแสงสีเขียว ลอยวนวูบวาบบริเวณชายป่า ครั้นเพ่งมองอยู่นานก็รู้สึกหวาดกลัวจนขนลุกชูชัน ในขณะที่แสงสีเขียวนั้น ก็ลอยลับหายไปในป่าลึก นายชาติรีบเดินกลับไปที่พัก พร้อมทั้งสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เข้านอนในทันที รุ่งเช้าของวันต่อมา หลังจากทุกคนทำธุระส่วนตัว และหุงหาอาหารกันเสร็จแล้ว คนทั้งหมด จึงพากันแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมาย ส่วนไอ้แก้วกับไอ้มืดนั้นมันเป็นคนในพื้นที่ที่จะต้องพานายชาติไปสำรวจดูต้นไม้และทำสัญลักษณ์ที่ต้องตัดเอาไว้ สามคนเดินมุ่งหน้าเข้าสู่ดงลึกทันที ขณะพากันเดินอยู่นั้น สายตาของนายชาติยังคงเพ่งมองไปตรงที่เขาเห็นแสงสีเขียวประหลาดเมื่อคืน พอสังเกตดูดีๆก็พบว่ามันเป็นหุบลึกลงไป น่าจะเป็นลำห้วยขนาดเล็ก จึงชักชวนนายแก้วนายมืดเข้าไปสำรวจดูทันที ป่ะพี่แก้วพี่มืด พาผมไปดูตรงนั้นหน่อยสิพี่ รู้สึกว่าจะมีลำธารนะครับ นายชาติพูดขึ้น ใช่ครับหัวหน้า ตรงนั้นเคยมีลำห้วยเล็กๆบางปีก็แห้งบางปีก็มีน้ำ พวกพรานเลยพากันเรียกว่าห้วยแห้ง แต่มันรกเกินไป ถ้าถากถางดีๆพวกเราสามารถมาอาบน้ำล้างหน้าล้างตากันได้นะครับ นายแก้วเอ่ยตอบ ก่อนจะเดินนำนายชาติลงไปดู ทั้งสามคนมาดูลำห้วยแห้งก็พบว่ามีโขดหินมากมาย และมีน้ำอยู่พอสมควร จึงตั้งใจว่าจะช่วยกันถากถางกันให้สะอาด และทำทางลงไป เพื่อจะได้มาใช้อาบน้ำล้างหน้าล้างตากันที่นี่ นายชาติจึงเปลี่ยนเส้นทางที่จะเดินไปในวันนี้เป็นการเดินตามต้นน้ำขึ้นไป ต้นไม้ข้างๆลำห้วย ถูกไอ้แก้วทำสัญลักษณ์เอาไว้ โดยการทำไม้รวม ส่วนต้นไม้ที่มีราคาจะแยกเอาไว้อีกส่วน ทั้งสามเดินมาไกลพอสมควร ก็พบเข้ากับซากร่างของวัวป่า หนอนเน่าตาย มีหนอนไตยัวเยีย และแมลงวันตอมหึง คาดว่าน่าจะตายแล้วไม่เกินสองวันหรือสามวัน ที่แปลกประหลาดก็คือ บริเวณช่วงท้องมีรอยฉีกขาดขนาดใหญ่คาดว่าน่าจะเป็นพวกหมาในหมาจอกมากัดถึงดึงกินเครื่องในจนหมดสิ้น โอ้โห เสียดายจริงๆเลยนะครับหัวหน้า วัวป่าตัวใหญ่ขนาดนี้ ผมไม่คิดว่าพวกหมาป่าหมาในมันจะเอาลงได้นะครับ มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างที่ร้ายกาจกับพวกหมาป่า ถึงจะโค่นเจ้าวัวป่าตัวนี้ได้นะครับ นายแก้วเอ่ยบอกเมื่อทุกคนสังเกตดูแล้วว่าไม่มีร่องรอยการยิงจากนายพราน อ้าวเฮ้ย นี่มันรอยเท้าของคนนี่นา ไอ้มืดพูดขึ้น เฮ้ยจริงด้วยวะ มันมีรอยเท้าคนจริงๆด้วยครับหัวหน้า นายแก้วสำทับขึ้นพลางสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อเห็นรอยเท้าของมนุษย์ ที่ไม่มีการสวมใส่รองเท้าย่ำเปรอะอยู่บริเวณนั้น มันยังจะมีคนอยู่ในป่าแห่งนี้อีกด้วยเหรอนายแก้ว ผมก็ไม่แน่ใจนะครับหัวหน้า ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้สามปีเอง ตาเพิ่มเคยบอกว่าเคยมีคนบ้าเข้ามาอยู่ในป่าแห่งนี้ แต่มันนานมากแล้วครับ ตั้งแต่แกเข้ามาตั้งหมู่บ้านใหม่ๆนู่นแหละ คาดว่าคงจะตายไปแล้ว พวกผมเข้าป่าล่าสัตว์บ่อยๆก็ไม่เคยได้พบได้เห็น ไม่นึกว่าจะได้มาเจอรอยเท้าของคนที่นี่ครับ คนดีๆที่ไหนเขาจะไม่ใส่รองเท้าเดินป่ากันครับ นายแก้วเอ่ยตอบสีหน้าเป็นกังวล เนื่องจากตนมีเรื่องราวที่ปิดบังไม่อยากจะให้ใครได้รับรู้ ผมว่าเราเดินตามรอยไปดูดีกว่าไหม อย่างน้อยพวกเราจะได้รู้ความจริงกัน นายชาติพูดขึ้นแล้วเดินนำหน้าทันที โดยที่ไม่ต้องรอคำตอบจากคนทั้งสองที่มาด้วยกัน คนทั้งหมดเดินตามชายขอบลำห้วยแห้งขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พบว่ารอยเท้านั้นได้หายไป เหมือนกับว่าเจ้าของรอยจะลงน้ำข้ามไปอีกฝั่ง เมื่อรู้สึกว่าพวกตนเดินมาไกลกันมากแล้ว จะตามรอยนั้นไปคงไม่มีประโยชน์อันใด ตอนนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆจึงได้พากันเดินทางกลับ เพราะต้องช่วยกันถากถางทางลงอาบน้ำบริเวณห้วยแห้งส่วนที่ใกล้กับที่พักอีกด้วย ที่สำคัญถ้ามืดค่ำลงมากไปกว่านี้มันจะยากลำบากในการเดินทาง ในค่ำคืนนี้บรรยากาศเป็นไปตามปกติ เหมือนเมื่อวาน ต่างคนต่างช่วยหุงหาอาหาร ทำกินด้วยกัน เมื่อเสร็จสรรพก็เข้านอนพักผ่อนกันทันที แต่ทว่าช่วงกลางดึก กลับมีเสียงร้องโหยหวนครวญครางออกมา เหมือนกับว่าเจ้าของเสียงนั้นเจ็บปวดแสนสาหัส จนทุกคนต่างพากันตื่นตระหนก พากันลุกออกจากที่นอนกัน เสียงอะไรกันวะนั่น คล้ายๆกับเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือเลย ทุกคนได้ยินไหม นายชาติเอ่ยถามขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังงัวเงียกันออกมาที่หน้าที่พักกัน ได้ยินสิครับหัวหน้า เสียงมันดังมาจากต้นน้ำห้วยแห้ง ที่เราเข้าไปสำรวจเมื่อเช้านี้ครับ นายมืดตอบออกมา เสียงนั้นยังคงร้องดังอยู่ต่อเนื่อง สักพักหนึ่งเสียงประหลาดนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงคำรามโฮกของเจ้าป่า เฮ้ย นายแก้ว แถวนั้นมีเสือด้วยเหรอ นายชาติเอ่ยถามท่าทางตกใจ มันก็มีอยู่ทั่วไปในป่าแหละครับหัวหน้า เพราะที่นี่มันป่าดงดิบนะครับ นายแก้วพูดขึ้น ไหนลองเช็คคนของเราดูสิ ว่าอยู่กันครบไหมในมืด ยังอยู่กันครบทุกคนครับหัวหน้า สิบคนพอดี รวมทั้งหัวหน้าด้วย เออเออดีแล้วล่ะ ค่อยโล่งอกไปหน่อย แต่ผมยังสงสัยในเสียงนั้น หรือว่าจะเป็นเสียงของคนบ้า ที่นายแก้วพูดให้ฟัง ส่วนซากวัวตัวนั้นคงต้องเป็นเสือฆ่ามันแน่ แต่แปลกใจ ผมไม่เห็นมีรอยเท้าเสือเลย จากนี้ทุกคนต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ พวกเราพักผ่อนกันต่อเถอะ นายชาติพูดจบจึงจุดบุหรี่ขึ้นสูบ เมื่อเสียงร้องของเจ้าป่านั้นเงียบลง นายชาติเริ่มคุ้นคิด ถึงปัญหาที่มีผลต่อการทำงานขึ้นมาบ้าง ถ้ามีเสือขึ้นมากล้ำกลายในแถบป่านี้ คงไม่เป็นการดีแน่ๆการจัดเวรยามจึงจำเป็นในยามค่ำคืน เพราะต่อจากนี้เริ่มเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีแล้ว เขาเคยคุมงานตัดไม้มาแล้วหลายที่ เคยสูญเสียลูกน้องไปหลายคนเพราะความชะล่าใจ ผีป่าอาถรรพ์ไพรนั้นเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไม่เคยประสบพบเจอกับตัวเอง คงมีแต่เรื่องเล่าจากคนงานในปางไม้ที่เล่าให้ฟัง มีแม้กระทั่งเรื่องเสือสมิงที่มาหลอกล่อเอาคนงานออกไปกินก็เคยได้ยินมาแล้ว เสียงของเจ้าป่าที่ดังแว่วมาเงียบไปนานแล้ว คงมีเพียงเสียงหมาหอน ที่ดังมาแทนที่ เป็นปกติของป่ายามค่ำคืน เขานอนฟังเสียงประหนึ่งว่าเป็นเสียงผู้คนหัวเราะ บางครั้ง ก็คล้ายกับเสียงของภูตผี ที่แว่วดังผ่านสายลมมา นานเท่าไรไม่ทราบได้เขาจึงวูบหลับไหลไปในที่สุด เสียงไก่ป่าขันในยามเช้าปลุกทุกชีวิตให้ตื่นจากการหลับไหล ไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น เสียงปืนสนั่นราวไพร ปืนแก๊ปของนายแก้วได้ใช้งานของมัน ไก่ป่าสี่ห้าตัวเป็นอาหารพิเศษของเช้าวันนี้ สายสายของวันขณะที่ทุกคนกำลังกินข้าวอยู่ ตาเพิ่มได้ขับรถบรรทุกเข้ามาส่งน้ำดื่ม และน้ำมันสำหรับเลื่อยยนต์ให้กับชาวคณะ พร้อมทั้งเข้ามาดูว่าตัดไม้ได้พอที่จะขนออกไปหรือยัง เรื่องราวที่นายชาติได้พบได้ยินทั้งหมดจึงถูกเล่าให้แกฟังทันที อ๋อ นั่นบักเพิกผีบ้าครับนาย มันหายไปหลายปีแล้ว ญาติพี่น้องของเขาตามหากันอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครเจอ นึกว่ามันตายไปแล้ว ข่าวเลยเงียบไป ส่วนเรื่องเสือนะหรือ ไม่ค่อยมีคนมาพบเจอนานแล้วครับ ตั้งแต่พรานแสนฆ่าเสือสมิงเท่าสิง พ่อของไอ้แก้วมันตาย อ้าว นายแก้วไม่เห็นพูดให้ผมฟังเลย ว่าแถวนี้เคยมีเสือสมิงด้วย มันคงสะเทือนใจครับหัวหน้า พ่อของมันผิดคลำกลายเป็นเสือสมิง คาบลูกของมันไปกิน มันจึงไม่อยากพูดคุยให้ใครได้ฟังครับ คงเพราะอยากจะลืมเรื่องราวทั้งหมด ตาเพิ่มพูดขึ้นพลางมองไปที่นายแก้ว ว่าแต่ตาเพิ่ม พอจะพาพรานแสนมาหาผมได้ไหมครับ โอ้ อันนี้ผมไม่รับปากนะครับ เพราะพรานแสนอยู่บ้านฐานเจ้าป่านู่นแหละ แต่เดี๋ยวจะเป็นธุระให้ก็แล้วกันครับหัวหน้า ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับตาเพิ่ม บอกพรานแสนว่าผมจะจ้างมาคุมกันชาวคณะตัดไม้ นายชาติพูดจบ ตาเพิ่มจึงขอตัวกลับเข้าไปในหมู่บ้านทันที นายชาตินายแก้ว นายมืด พากันเดินสำรวจตามเส้นทาง จนมาถึงตรงซากวัวป่า ก็พบว่าวันนี้ซากวัวมีรอยกัดกินกระจุยกระจาย ครั้งนี้คงเป็นพวกหมาในหมาโจก ที่มารุมถึงกิน เพราะมีรอยเท้าย่ำเต็มไปหมด วันนี้สามคนจึงตัดสินใจจะเดินสำรวจไปฝั่งลำห้วยตรงข้าม ที่พวกตนมาถึงเมื่อวาน ครั้นพอข้ามมาได้ ก็พบว่ามีร่องรอยทางเดินของคน ที่คาดว่าน่าจะใช้งานมานาน เพราะดูสะอาดโล่งเตียน เหมือนว่ามีคนเดินอยู่เป็นประจำ อ้าวนายแก้ว มีรอยคนเดินด้วย นายแก้วเคยมาล่าสัตว์ถึงแถวนี้บ้างไหม เออ ผมไม่เคยข้ามมาฝั่งนี้เลยครับหัวหน้า มันลึกเกินไป และป่าฝั่งนี้ มันเป็นเขาสูงลาดชัน ไม่ค่อยมีโป่งให้ทำห้างซุ่มยิงสัตว์กันเลยครับนาย มาไกลมากสุดก็แค่แถวฝั่งที่เราตัดไม้กันนะครับ นายแก้วเอ่ยตอบหัวหน้า ผมว่าคนบ้าที่ว่านั้นคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่กันหรอกครับ เราเดินสำรวจดูต้นไม้ไปด้วยเลย แถวนี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น จากนั้นทั้งสามคนได้เดินมาสักพักก็ได้ยินเสียงหนึ่งทางพุ่มไม้ด้านหน้า เสียงนั้นคล้ายกับว่ามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง กำลังเคี้ยวกินอาหารอย่างตะกละตะกลาม กลิ่นเหม็นคาวเลือดคละคลุ้ง ผสมกลิ่นสาบสางตัวของอะไรบางอย่าง ทั้งหมด จึงพากันแอบซุ่มดู ทันทีที่เห็นภาพเบื้องหน้า ทุกคนถึงกับผงะ ชายแก่ผมยาวรุงรัง ไม่มีเสื้อผ้าใส่ กำลังนั่งกินซากร่างของตัวอะไรบางอย่าง นายชาติถึงกับตัวสั่นสะท้านทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว จนไปสะดุดเข้ากับกิ่งไม้ล้มกลิ้งหงายหลังไป ร่างชายคนนั้นสะดุ้งเฮือก พร้อมหันหลังมามองทันที มีเสียงขู่คำรามจากชายคนบ้าก่อนจะกระโจนร่างพุ่งเข้าใส่กลุ่มคน นายแก้วเห็นดังนั้นจึงยกปืนแก๊ปเล็งขึ้นขู่ แต่ชายประหลาดหาได้เกรงกลัวไม่ มันใช้มือที่สั่นเทาตบเข้าที่ปืนแก๊ปของนายแก้วจนหลุดออกจากมือ พร้อมทั้งเข้าปลุกปล้ำต่อยตีกัน ไอ้มืดตั้งสติได้ก็คว้ามีดพระที่เตรียมมา พยักพเยิดทำท่าจะฟันแต่ไม่ถนัดนัก เลยเข้าไปล็อกคอชายคนนั้นออกมาหมายจะช่วยนายแก้ว แต่ทั้งสองคนกลับสู้แรงของคนบ้าไม่ได้ มันเหวี่ยงไอ้มืดไปชนกับต้นไม้จนนอนจุก แล้วมุ่งหมายจะฆ่าไอ้แก้วด้วยสายตาแข็งกร้าว แววตาสีเหลืองอำพันดังเสือร้าย จากนั้นกรงเล็บปริศนาที่เหมือนเสือซ่อนเล็บกำลังทำท่าจะเข้าไปกระซวกร่างไอ้แก้ว นายชาติลุกขึ้นมาได้ก็ใช้ปืนพกประจำตัวกระหน่ำยิงจนหมดแม็ก ร่างนั้นสะดุ้งเฮือก ก่อนจะทะยานวิ่งหนี มันหยุดมองคนทั้งสามด้วยแววตาอาฆาต แล้วกระโจนหายเข้าไปในป่าลึก ก่อนที่คนทั้งหมดจะช่วยกันประคองร่างของนายแก้วขึ้นมา เมื่อนั้นเองจึงพบว่าซากร่างที่ชายประหลาดนั่งกินอยู่นั้น มันคือศพของชายชาวบ้านที่มาหาของป่า แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนจากหมู่บ้านใด คนทั้งสามจึงช่วยกันประคองกันกลับที่พักในทันที พร้อมทั้งได้ยินเสียงสวดคาถาพรึมพรำ แว่วดังมาตามหลัง จากนั้นมีลมพัดมาอย่างแรง ท้องฟ้ามืดดำ ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาค่ำ จวบจนกระทั่งข้ามมายังอีกฝั่งของลำห้วย เสียงสวดสยองจึงเงียบหายไป พอมาถึงที่พักทุกคนต่างตกใจ เมื่อเห็นสภาพของนายแก้วที่ตาปูดโปนและฟกช้ำไปหลายจุด ส่วนในมืดนั้นก็มีรอยแผลถลอกตามแขนอยู่นิดหน่อย นายชาติจึงบอกกล่าวเรื่องราวให้คนทั้งหมดได้รับรู้ ว่ามีคนป่ากินคน มันมีกรงเล็บที่พับเก็บไว้ได้ ดวงตาของมันเหลืองวาวับดังตาของเสือ และอีกอย่างมันมีพละกำลังมหาศาล ดูแค่ในแก้วตัวใหญ่บึกบึนยังสู้มันไม่ได้ ค่ำคืนนั้นนายชาติได้เตรียมจัดเวรยามสลับกันเฝ้า และก่อกองไฟรอบๆที่พัก เพราะเชื่อมั่นว่าต้องมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับชาวคณะอย่างแน่นอน เขายังคงจำแววตาอาฆาตของคนป่าคนนั้นได้เป็นอย่างดี เสียงสวดคาถานั่นอีก มันทำให้เขาขนลุกซูซันทุกครั้งที่นึกถึง นายชาติขอนอนพักก่อนในช่วงหัวค่ำ จากนั้นค่อยสลับกันเป็นกลุ่มกลุ่มละสามชั่วโมงจนถึงเช้า หลังเที่ยงคืนมาแล้วคนงานตัดไม้สองคนที่เฝ้ายามกะนั้นต่างเดินตรวจตราและคอยเติมฟืนไฟอยู่ แล้วเหตุการณ์ร้ายที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นในกลางดึกคืนนั้น คนงานสองคนที่เฝ้ายามได้หายไปจากที่พัก เวรยามรอบต่อไปที่จะมาต่อจนถึงเช้า ลุกขึ้นมาก็พบว่าไม่เห็นคนทั้งสองแล้ว จึงปลุกนายชาติและทุกคนให้ช่วยกันตามหา ผมว่าพวกเราเจออาถรรพ์ป่าเล่นงานเข้าซะแล้วไปพวกเรา เร่งเดินไปที่ห้วยแห้ง มันต้องเป็นฝีมือของไอ้คนป่านั้นแน่ๆนายชาติพูดขึ้นพร้อมกับสะพายปืนคู่ใจ ก่อนจะสั่งให้นายแก้วกับนายมืดเฝ้าอยู่ที่นี่ ก่อนที่นายชาติจะพาทุกคนเดินไปตามลำห้วยฝั่งนู้น ทั้งหมดต่างเตรียมอาวุธประจำตัว พร้อมไฟฉายคาดหัวมุ่งหน้าเดินไปยังต้นน้ำห้วยแห้งทันที สักพักหนึ่งขณะที่นายแก้วกับนายมืด ยืนมองตามหลังกลุ่มของนายชาติอยู่นั้น คนงานสองคนที่ว่าหายไป กลับเดินมาหานายแก้วและนายมืด พร้อมทั้งถามว่านายชาติพาคนไปไหน พลันนั่นเองขณะที่นายแก้วตะโกนเรียกนายชาติและชาวคณะให้กลับมาไม่ทันขาดคำสองคนงานก็กลายร่างเป็นเสือเข้าตะปบไปที่ศีรษะของนายมืดกับนายแก้ว ทั้งสองคนไม่มีสิทธิ์ร้องเลยสักนิด ขาดใจนอนแน่นิ่งตาเบิกค้าง กลุ่มนายชาติที่วิ่งกลับมาก็พากันยิงปืนใส่เสือร้ายจนควันขโมงไปทั่วราวไพร เมื่อสิ้นเสียงปืนร่างเสือร้ายก็หายไปด้วยเช่นกัน ทุกคนในตอนนี้ถึงกับขวัญหนีดีโฟ ไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นถึงเพียงนี้ ผีป่าอาถรรพ์บ้าอะไร จึงทำให้คณะตัดไม้ต้องมาตายไปถึงสองคน หรืออาจจะเป็นสี่คนก็ได้ เพราะคนที่สูญหายไปอีกสองคนนั้น ยังไม่มีวี่แววจะพบร่างเลย รุ่งเช้าคนทั้งหมดจึงช่วยกันขุดหลุมฝังร่างของไอ้แก้วกับไอ้มืดไว้ชั่วคราว คนทั้งหกที่เหลือจะพากันเดินทางกลับไปบอกข่าวแก่ตาเพิ่มและเฒ่าแก่ใหญ่ให้รับทราบ ขณะกำลังเดินอยู่นั้น รถบรรทุกสิบล้อที่มีตาเพิ่มนั่งมาด้วยพร้อมกับพลขับ ก็ได้ขับเข้ามาในป่าดงใหญ่ตามที่นัดหมายกันว่าจะมาขนไม้ พร้อมกันนั้นเองได้มีชายร่างใหญ่บึกบึนท่าทางสุขุมเยือกเย็นกระโดดลงมาจากเบาะรถเป็นคนแรก ตาเพิ่มลงตามมาติดๆพร้อมทั้งแนะนำพรานแสนให้นายชาติรู้จัก เมื่อทักทายกันเป็นมารยาทพอแล้ว เหตุการณ์ต่างๆจึงถูกเล่าให้พรานแสนและตาเพิ่มได้รับฟัง พรานแสนไม่รอช้านำพาทุกคนมุ่งไปที่ลำห้วยแห้งทันที ก่อนจะข้ามฝั่งลำธารพรานแสนได้ทำพิธีบางอย่าง แล้วจึงตัดไม้คมน้ำพาดไว้เป็นทางเดินข้ามลำน้ำไป ฝั่งนี้มันมีคนทำอาคมสะกดไว้บางตา แต่ตอนนี้ผมแก้มนต์สะกดมันแล้ว ทุกคนอย่าพูดหรือทักอะไรนะครับ แล้วอยู่กันเป็นกลุ่มอย่าแตกแยก มันจ้องมองเราอยู่ สมิงตัวนี้มันเป็นสมิงพราย กลางวันมันเป็นครึ่งเสือ กลางคืนมันเป็นได้ทุกอย่าง เราต้องล่ามันในตอนกลางวันเท่านั้น ไม่งั้นตอนกลางคืน พวกเราไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของมันหรอก พรานแสนพูดบอกชาวคณะ พักใหญ่หลังจากนั้นได้มีเสียงสวดคาถาประหลาดดังก้อง กดประสาททำให้ชาวคณะต้องเอามืออุดหูเอาไว้ หมอกควันที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนปรากฏไปทั่วบริเวณ จนดูมืดครึ้มไปหมด ทุกคนหมอบต่ำเขาไว้จะได้ไม่เป็นเป้าสายตาของมัน พรานแสนเอ่ยบอก ร่างอสูรกายเสือสมิงหายตัววูบวาบไปในม่านหมอก มันใช้กรงเล็บฉุดกระชากคนงานที่หมอบลงไม่ทันจนเนื้อตัวขาดวิ่น ร้องโอดโอยหวนครางอยู่ตรงนั้น พรานแสนเองหาได้กลัวมันไม่ เขายกมือขึ้นบริกรรมคาถาลุกเสกควายธนูแล้วโยนเข้าไปบนอากาศ ก่อนที่มันจะส่งเสียงฟึดฟัด พุ่งทะยานตามร่างอสูรสมิง ไปในม่านหมอก เสียงการต่อสู้ระหว่างสมิงอาคม กับควายธนูดังกึกก้องอยู่พักใหญ่ สักพักจึงเงียบเสียงลง พร้อมกับการแตกหักของหุ่นรูปปั้นของควายธนูพรานแสน ไม่บอกก็รู้เลยว่าสมิงพรายอาคมนั้นมันมีฤทธิ์ร้ายแรงมากเท่าไหนในม่านหมอกและความมืด พรานแสนตั้งต้นใหม่ครั้งนี้เป็นคาถาตวาดหิมพานต์ ทำให้ม่านหมอกอาคมได้สลายหายไป ก็พบเข้ากับร่างของคนงานสองคนที่หายไปเมื่อคืน กำลังลุกขึ้นมามีท่าทางจะเข้ามาต่อสู้กับพรานแสน ชาวคณะที่เหลือจึงช่วยกันปลุกปล้ำจับตัวเอาไว้ พลันร่างของชายชราอสูรสมิงก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า เฮ้เฮ้เฮ้ พวกมึงอย่ามายุ่งกับกูนะ ที่นี่คือที่ของกู กูจะทำอะไรก็ได้ฮ่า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  แต่แกฆ่าคนมาเยอะแล้วนะตาเพิก ชาวบ้านหนองบอนเข้ามาหาของป่าแล้วก็หายตัวไปหลายคนแล้ว พรานแสนพูด เฮ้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  แล้วมึงจะทำไม กูหิวกูก็กินฮ่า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  แล้วอีกอย่างกูไม่ใช่ไอ้เพิกโว้ยฮ่าฮ่าฮ่า จะเป็นตัวอะไรก็ช่างเถอะ พรานแสนจับจังหวะที่มันกำลังหัวเราะกระโดดพุ่งร่างเข้าไปใช้มีดอาคมอันเดิม จ้วงแทงไปที่ร่างนั้นทันทีอ้า สมิงพรายเจ้าป่าไม่ทันที่จะตั้งตัว มันถูกมีดหมออาคมแทงเข้าไปที่ตรงหัวใจทันที จากนั้นมันก็ล้มลงและสิ้นใจตายในทันที มันคือวิญญาณร้ายที่เฒ่าสิงสะกดเอาไว้เป็นสมิงพราย โดยใช้ร่างของตะเพิกคนบ้าที่หากินอยู่ในป่าดงใหญ่ จึงทำให้เป็นครึ่งคนครึ่งเสือ และอีกอย่างคือเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยหนุนอาถรรพ์อีกที คงเพราะไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวนในป่าอาถรรพ์ฝั่งนี้ เพราะสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่เรียกว่าดงกินคน เรื่องราวทั้งหมด จึงจบสิ้นลง โดยได้ยกเลิกสัมปทานตัดไม้ไปทันที เพราะเกิดการตายไปหลายศพ จนไม่มีใครกล้ามาเป็นคนงานตัดไม้อีก ทางด้านนายชาติเองก็ได้ผันตัวมาเปิดร้านขายของชำในห้วยหนองสัง และทำสวนทำไร่เชกเช่นกับชาวบ้านทั่วไป เขาไม่เคยลืมแววตาคู่นั้นเลย แววตาของสมิงพราย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด